ยังจากกาตุมะ นามพันเตเดชบารมีมหาราชาบุมเทวาโสกตาอุรานังโยกเทวามามิหังเทวรามจากุรุมหาเทวายังพันเตนามาโสวานังยังมหาราชาบุมเทวา อุรานังตุเมติอริยสัจจังภิกเววาทิมุตตังยาปมังโห พันเตเดชบารมีมหาราชาบุมเทวาโสโก มีมหาราชาบุมเทวาโสกตาอุรานังตุเมติอริยสัจจังภิกเววาทิมุตตังยาปเมวาโสกตาอุรานังตุเมติอริยสัจจังภิกเววนังทิมุตตังยาปมังโหตุปัตตวาจมาภุมาขมามิหังนิมิตตังยาปมังโหตุโอนะมะพันเตเดชบารมีมหาภุมานังยังจักขาลุกเทวาขมามิหังนิมิตตังยาปมังโหตุโอนะมะพันเตเดชบารมีมหาภุมานังยังจักขาเทวานัง โอนะมะพันเตสา สิทธิวานัง ยังพันเตข้าพเจ้าทั้งหลายได้บวงสรวงถวายเครื่องเซ่นพระพิฆเนศโอมมหาราชาอุโตวนังข้าพเจ้าชื่อ โสวนัง พันเตสา ยังพันเตเดชบารมีมหาราชาเชิญเลยครับเชิญเลยยังอุปาตวาเดชวาโสกตาอุรานังตุเมติอริยสัจจังภิกเววนังนิมุตตังยาปมังโหตุปาตวาจะมหาบวงสรวงบูชาเทวดายังจักขาตุมังโหตุ ยังมหาราชาบุญเทวาโสแรงๆเลยนะฮะยังพันเตเดชบารมีโสจักขาตุมังโหตุโกนามะพันเตสาธุ โอมปฏิวรามเทวายังจัก
ครับ ครับก็ดีครับเรื่องนี้ก็เป็นแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะน่าน่ารักอะไรเงี้ยอืม
ก็ดีค่ะ เรื่องนี้เป็นแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารัก
นั่นไง
กิ๊กขนาดไหนคะในเรื่องนี้
กุ๊กกิ๊กขนาดไหนคะ
ก็เป็น
ไม่ตอบ
มันยังไง <laughs> ก็เป็นแบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบไปยิ้มยิ้มดูแล้วยิ้มยิ้มสบายๆเพราะว่านางเอกเขาจะเป็นแบบว่าเหมือนสาวที่แบบว่าดูเป็นแบบผู้หญิงเก่งทำงานเก่งมั่นใจแต่แบบก็จะมีมุมแบบว่าโก๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเปิ่นๆให้แบบเอ้ย คนแบบนี้ไม่น่าจะเป็นแบบนี้อะไรเขาจะมีมุมแบบให้เราขำๆน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยคือเขาจะต้องเป็นคนที่อ่ะเล่าบ้างมาตามล่าพี่อ่ะพี่เล่าละยังไง <laughs> เขาอยู่บริษัท Headhunter ก็แบบมีหน้าที่มาเอาตัวผู้ชายคนนี้ไปทำงานอ่ะเล่าต่อไม่เล่าละอ่ะเชิญ
ก็เล่าเอง ก็คืออยู่บริษัท Headhunter คือแบบเก่งอะอยู่ในบริษัทเก่งมากอะไรเงี้ยเราก็ได้รับมอบหมายว่าจะต้อง เอ่อลูกค้าเราเนี่ยคือเป็นบริษัทหนึ่งต้องการตัวพี่เคนไปทำงานแล้วพี่เคนเขาก็อยู่อีกบริษัทหนึ่งอยู่แล้วชื่อว่าบริษัทเพียงพอดีซึ่งก็เป็นแบบทำแบบทำงานเพื่อชาวบ้านเกษตรกรอะไรอย่างเงี้ยกินอุดมการณ์อะไรอย่างเงี้ยลักษณะนั้นซึ่งเราก็ได้รับมอบหมายว่าทำไงก็ได้ให้ให้ย้ายเขาไปอยู่อีกบริษัทหนึ่งให้ได้ให้บริษัทเอ่อไปอยู่บริษัทลูกค้าเราให้ได้
ใช่
ซึ่งก็คือชวนดีๆเขา
ซึ่ง
เขาก็ไม่ไปเพราะว่าคือเงินซื้อเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องแบบใช้วิธีแบบ เหมือนไปใกล้ชิดแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้แบบเกิดเรื่องเสียหายขึ้นเพื่อให้เขาลาออกจากบริษัทอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ทำงานคู่กลับมาคู่กันอีกทีลื่นไหลมากขึ้นไหมคะ
ครับ ไม่ไหวไหม
ลื่นไหลไหม
อืม
ไม่รู้เหมือนกันต้องถามผู้จัดกับผู้กำกับว่าลื่นไหลหรือเปล่า
อืม วันก่อนยังขำกันอยู่เลย
เออ
<laughs> ก็
ขำตลอดอย่างนี้เหรอคะ
อืมก็แบบก็เขาตลกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบว่า มุมแบบว่าให้เราขำๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
เรื่องนี้นี่กุ๊กกิ๊กกว่าเรื่องที่แล้วไหมคะพี่ชม
เรื่องที่แล้วเรื่องอะไรอ่ะ
นานแล้วนะ หรือกุ๊กกิ๊กกว่าเพราะเรื่องนั้นไม่กุ๊กกิ๊กไง รักคุณเท่าฟ้าไม่กุ๊กกิ๊กตอนนั้นก็เล่นแต่เล่นแบบเป็น
อ๋อ
part เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็อันนั้นไม่ได้กุ๊กกิ๊กเท่าไหร่นะเรื่องมันแบบซีเรียสอะไรเงี้ยอืม
ชอบไหมคะสำหรับบทนี้สำหรับโชม
ก็สนุกดีค่ะก็ ก็ชอบดีมันได้แต่งตัวบ้าๆบอๆอะไรเงี้ยเป็นตัวเอง <laughs> ชอบ ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครถาม เมื่อกี้เห็นพี่ยอดบอกว่าเป็นทูต
เป็นทูตอะไรคะ
เป็นทูตแบบว่าเกลี้ยกล่อมอ่ะ
อ๋อ
<laughs>
ค่ะไม่ใช่คือตอนแรกอ่ะพี่ทางพี่หน่อยเขาติดต่อพี่ยอดไปแล้วแต่ว่าช่วงนั้นชมก็ถ่ายคุณนายโฮถ่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าแกไม่แกไม่บอกเพราะว่ารู้ว่าถ้าสมมติว่าถ้าบอกชมปุ๊บเนี่ยชมจะต้องว่าพี่มาสิทำไมพี่ไม่มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วเราก็แบบบังเอิญรู้อะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเกลี้ยกล่อมหรอกค่ะ
อืม ชมจะต้อง เรียกว่าบังคับเลย
ยากไหมคะกับพี่ยอดกว่าเขาจะใจ
อ่ะพี่พี่เข้าประเด็นกันได้ข่าวว่าซื้อคอนโด ย่านทองหล่ออะไรอย่างนี้ยังไง
อ๋อ
หลายสิบล้านอยู่เอออ่ะ
ไม่หรอกค่ะมีมีอยู่แล้วค่ะ
อ่าสูงสุดในทองหล่อ
ไม่ค่ะไม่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 ได้สูงสุดค่ะ
ชอบ
ก็โรงเรียนอยู่แถวๆนั้นค่ะมหาลัยอยู่แถวนั้น
เอาเดี๋ยวอนุญาตถามนะแบบซื้อคอนโดเป็นสิบกว่าล้านเดี๋ยวหลายๆคนก็บอกเอ๊ะใครซื้อให้
อ๋อไม่ไม่มีตั้งนานอยู่แล้วแล้วไปอยู่กับพี่ชายอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
ซื้อซื้อไว้นานแล้วใช่ไหมคะ
เพิ่งเปลี่ยนค่ะ จริงๆคืออยู่แถวนั้นอยู่แล้ว แล้วก็เพิ่งเปลี่ยน
ขาย
เฉยๆค่ะใช่ขายที่เดิมแล้วก็ซื้อที่ใหม่
คนก็
แต่ก็คืออยู่กับพี่ชายอะไรอย่างงี้มีพี่ชาย
คนเขาก็มองว่าเอ๊ะมีใครใจดีซื้ออะไรให้หรือเปล่า
อ๋อจะมีไหมล่ะคะใครที่จะใจดีให้เราขนาดนั้น ไม่มีหรอกไม่มี
ดิวเองมีแบบคนเข้ามาแปลกๆอะไรอย่างนี้บ้างไหมแบบจะมาขออุปถัมภ์เลี้ยงดู
โอ้ยไม่มีหรอกค่ะเขาคงไม่เอาคนที่แบบ ลุกอย่างเราหรือเปล่าอ่ะอย่างนั้นคือแนวแนวคนอุปถัมภ์เขาน่าจะชอบแบบแบลแบลอะไรอย่างงี้ไงแต่ดิวก็แบบใช่ไหมล่ะอืม
ดิวก็แซบได้อยู่
ไม่ไม่มีหรอก
ไม่เพราะเพราะอะไรเราถึงคิดว่าเราแบบไม่น่าจะแบบ เพราะอะไรเราถึงจะคิดว่าเราไม่น่าจะแบบตรงเป้าหมายของเขา
ไม่มี ก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ถ้าคนที่อุปถัมภ์ก็น่าจะชอบแบบเด็กน่ารักน่ารักใสๆหวานหวานอะไรอย่างงี้ไงแต่คือลุคเราก็คือแบบมีขาวแดงอะไรอย่างงี้ตั้งเยอะตั้งแยะเขาคงไม่อยากอุปถัมภ์เราหรอกแหม
หวานหวาน
แล้วตอนนี้กุ๊บกิ๊บเป็นไงบ้าง
กุ๊บกิ๊บก็ดีค่ะ
เออเห็นไม่ค่อยไปไหนมาไหนด้วยกัน
เขา โอ้ยก็ดิวถ่ายแต่ละครทำงานอย่างเดียวเลยนะคะแต่กิ๊บก็คือช่วงนี้เป็นช่วงแบบ ถ่ายละครเสร็จแล้วก็มีเป็นพักๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่ช่วงพักของเขาแล้วเขาก็ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปกับเขาไม่ได้
ไม่ซีกันแล้วใช่ไหมคะ
ไม่สี
ไม่
สีสิสีมีเวลาก็ไปทานข้าวกินข้าวอะไรกันแต่คือแบบกิ๊บจะชอบออกต่างจังหวัดบ่อยๆไง
แล้วทำไมเราไม่ได้มีไปกับเขาเออมีเวลาว่างไปด้วยกัน
ไม่มีเลยค่ะ
คนก็เลยมองว่า
ไม่ไม่กล้าไปค่ะเพราะว่าถ้าไปแล้วเดี๋ยวโดนผู้จัดการว่าผู้จัดการยิ่งชอบแบบ
มาแล้วในที่สุดนึกว่าจะไม่ทัน้สวัสดีค่ะ
เย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยวันนี้มาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาเชิญชวนทุกคนมาไปชมคอนเสิร์ตของกำลังใจของพวกเรากันเยอะๆค่ะ ใช่ก็เดี๋ยวให้พี่คชาอธิบายคอนเสิร์ตนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็สำหรับคอนเสิร์ตกำลังใจนะฮะก็เป็นโครงการของพระองค์เจ้าภัทรกิติยาภาครับหรือองค์ภานั่นเองฮะที่เล็งเห็นเขาเรียกว่าความสำคัญของผู้ด้อยโอกาสทางสังคมครับไม่ว่าจะเป็นอ่าอ่าผู้ต้องหาหญิงฮะที่เขาเรียกว่ายังอยู่
ค่ะ อยู่อยู่ในที่
สถาน
ใช
ใช่
่
อยู่ในเรือนจำอยู่ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็มีบางบางคนอาจจะตั้งครรภ์อยู่หรือว่า อ่ามีลูกติดอยู่ฮะ
ใช่ค่ะ ก็พอเรานึกภาพเนี่ยมันมันก็รู้สึกลำบากใช่ไหมคะก็
ใช่ก็เลยเกิดโครงการดีๆนี้ขึ้นมาครับผม
ใช่ค่ะก็ก็ดีมากๆเลยสำหรับโครงการนี้นะคะ ก็ได้ทั้งฟังเพลงเพราะๆจากศิลปินนะคะ ไม่ไม่จำกัดด้วยก็หลายค่ายมากว่าจะเป็น True Fantasia ของเราค่ะ
ใช่ครับเยอะ
แล้วก็จะมีทางอาร์
นี่เลย
เอส ด้วยนะคะ
ครับผมตอน <laughs> แล้ว อาร์ เอส ก็มีเอ่อ three two one อะไรหวายในหัวจำอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ขอถามนอกเรื่องนิดนึงเป็นไงบ้างคะกับรักอะไรรักแน่นอก
รักแน่นอกรักต้องเปิด
รักต้องเปิดแน่นอก three two one คามิคาเซ่ featuring ใบเตยอาสยาม yeah what's up bro
อ่า เออ
จะห้าแล้วครับผม
นานแล้วอ่ะ
อ่า
ครับเพิ่งปล่อยไปอาทิตย์หนึ่งครับ
มีไหมคะเพลงนี้จะต้องไปโชว์ที่นู่น
ใช่แน่นอนครับต้องไปเล่นที่คอนเสิร์ตนี้แน่นอน
แน
แล้วทางฝั่งทูล่ะครับ
่
เออฝั่งทูละคะเออ
เรามีอะไรพิเศษไปเตรียม
ก็สำหรับทางฝั่งทูก็ขนไปหลายคนมากเลย ไม่ว่าจะเป็นอ่าพี่พัชชานะครับผมมีพี่ซันนิฮะพี่ลูกโป่งครับสำหรับรุ่น แปด ก็จะมีมีเต๋ากระชามีต้นฮะแล้วน้องๆรุ่นเก้ามี
รุ่นเก้าก็จะเป็นไบรท์เนโซค่ะ
ใช่มีไบรท์เนโซครับ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็เราเริ่มจำหน่ายบัตรวันที่ สิบเอ็ด นี้นะคะ สิบเอ็ด สิบเอ็ดพฤษภา
สิบสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ครับบัตรหนึ่งพันพันห้าสอง
ใช่ค่ะ